วันนี้เรามาเดินตลาดหนองสูงนะคะ ไปจ้า อุ๊ย ไอติมกะทิสด ได้ยังมาแวะ ยังมาแวะ
โอ้ไอ้แซ่บเลยฉันซื้อกินอยู่
แซ่บกะทิสดนะ
เออ
เรามีมะหุงแล้ว ยายให้ ยายให้มะหุง เอาแม่เอาผักเทิมไปปูอีบอ
ฮะ
เอาผักเทิมไปปูบอ
ลงมายังอ้าวที่ฐานถือเด้
กระท่อมสาวบาท
มายังอ้าวฐานถือตอนนี้แล้วแต่ก็
เออเออไปมายังเอา
จะได้อยู่ เขาเติมกัน
ผักเทิม
เขาเติมกันเยอะกันจะได้อยู่
ข้าวหลามเขาไม่ชอบกิน
เขาเติมว่าพักเถอะ หลามอร่อย
มามเยอะมาแบบโบราณ อ๋อมาให้ประจำอ่ะแล้วบอลลอตเตอรี่น่ะ เขาซื้อแล้ว
มันอยู่อัน
เขาซื้อแล้วเขาซื้อแล้ว
ตลาดนัดสายประจำ
อันนี้เป็นร้านผัก เยอะบ่
เข้าช้าง
ข้าวซางบ่ข้าวซางน้อย
เข้าหูช้างน้อยวะ
<laughs> ข้าวซางน้อย ส้มเนื้อ มะโคกมันเยอะปูม้าใดสู่เอ่ย มันมีได้แพ้ใด อันนี้ยังสดๆอยู่เลยนะเนี่ย
โอ้ยนี่ตัวใหญ่สับเนาะ
ยังสดอยู่เลยนี่ ยังติ่งอยู่เลยนี่ มันมันติ่งอยู่บอกว่าหรือเอามีไหมเอ้ายังยังติ่งอยู่เลย หอยแครงร้อย
ปูหายแบบเร็ว สี่ตัวห้าสิบแปดตัวร้อย
สี่ตัวห้าสิบ สี่ตัวห้าสิบบ่
ขายเป็นตัว
แมนอยู่กรุงเทพหายตัวละสิบบาทสามบาทปูม้า แล้วแต่
สามร้อย
ซีเลอร์เบิ่งดู
โทษมาเอาไปเถอะว่าคก
ก่อนละมาฮะเอาว่าเฮ้ยว่าโคกบ่เมื่อวานนี้เพิ่นเอ็ดกินแล้วบ่
ย่าง
เอา คือนานเอ็ดกินแท้แหม
ว้ายกันเมื่อก็นอนดอก เมื่อนี้เอ๊ะกันเมื่อก็นอน เนาะเฮ้ย
ส้มสีทอง
เออเออสิบโมงจังหนึ่งเพราะว่าอันนั้นก็จะซื้อปลาเมื่อเห็ดกินต้มปนเลยมันจะ
สายน้ำผึ้งกับสีทองอันไหนหวาน
จักแล้วก่อยกันดิ
ฮะ
ก่อยกับมันไปให้มันมันไปรับลูกมัน
เอาว่าผู้หายเจ้าของร้านมียูติ
เออมันไปรับลูกมัน
อันนี้มันจะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ
อันนี้อมเปรี้ยวอมหวานอันนี้หวานอันนี้ตัวนี้หวาน
อันนู้นเดี๋ยวอันสีทองนี้เดี๋ยว
อันนี้ก็ยังไม่รู้พอกัน
อันนี้สามสิบอันนู้นสี่สิบ
เดี๋ยวมันมาที่เจ้าไปสาขา
ชิโล อ๋อ
ตัวไหนหวานกันสาขามัน
อันนี้มันจะเปรี้ยวกว่าบ่เปรี้ยวกว่าอันนี้ เอาอันนี้โลนึงทางนั้นน่ะขอถุงนะจ้า
กันยังเลาะทาเด้อ
เออบีบเอาดูเล็ก เอาหน่อยอ่อนๆนิ่มๆ
กูเลือกละเปลี่ยน
ที่ตลาดหนองสูงนะคะ เขาก็จะมีขายเนื้อวัวเนื้อหมูนะคะ แล้วก็จะมีผักต่างๆค่ะ นี่นะคะ ตามที่เราเห็นเลยค่ะ มีไข่เป็ด มีปลาทู มะเขือเทศ พริกนะคะ แล้วผักต่างๆนะคะ ตรงนี้เป็นโซนหมูสดนั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็เป็นผักอีกค่ะ แล้วก็จะมีหอยด้วยนะคะ แล้วก็มีเห็ดค่ะ
เอามา มาสาบ่ เอามาสาบ่ โอ้ยเสียดายเด้ มาหมด มาเมิดบ่จ้า มาเมิดล่ะ อุ๊ยมีรังผึ้งนะคะ
ไม่เข้ามาใหม่ๆสวยๆ
ห้าสิบบาทนะคะ เอาไปอัน
เยปิง
ปิ้งกินได้เนาะ เอาไม่ไม่ได้มั่มเราก็ได้นี้กลับบ้านเด้อ
เลยเลือกเลย
อันไหนอ่อนๆ
อันไหนที่หนัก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 เลือก
อันหนักๆมันจะอ่อนๆบ่
เราคืออันไหนหนักหนักใช่ หนักเนื้อเยอะ
เอาก็อันนี้แล้วหนัก
อันไหนหนักๆกันไป
อันนี้จักบาทเพิ่นคือมีเขียนราคา
ตัวนั้นมาจ้า
จ้ะ เขียนราคาไว้อยู่บ่
แปดสิบเจ้า
ได้การเด้ เอานั้นละ
ค่ะ
อันนี้ก็นิ่มอยู่โด
หนัก อ่อนๆเลยค่ะ
อันนี้คืออ่อนเลยบ่ วันนี้เราได้รังผึ้งนะคะ
ลองเอาเกลือเอาเกลือเอาเกลือค่ะนี่นี่หอมอร่อย
เอาต้นไหนจ๊ะ เอาต้นนู้นบ่ ผักแพรวเอาไหมผักแพรว
สวยเนี่ยเขาไลฟ์สดถูกด้วย ราคาเป็นพันเป็นพันน่ะเหลืออยู่แค่สองร้อย จากลดราคา เออเขาขาย เขาสวยนะแล้ว แล้วมันจะมีลวดลายด้วยนะ เออเนี่ยลวดลายด้วย หอมเนี่ยจอย
ผักเสริมกินกับเผือกกระแซ